สวัสดีครับ Gu Like Com นะครับ วันนี้เราก็จะมีตัว POWERSUPPLY เนี่ยสำหรับสาย ไอ ที เอ็กซ์ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของทาง Thermaltake เลยสำหรับใครที่เล่นเคส ไอ ที เอ็กซ์ นะ หรือว่าเคสเล็กๆเนี่ย ก็ไม่ควรจะพลาดเลย เพราะว่า Thermaltake เนี่ยมีตั้งแต่วัตต์มากนะฮะจนถึงตัววัตต์น้อยเลย เจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีชื่อรุ่นว่า ToughPower SFX แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เป็นตัว แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ เจ้า เอส เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยย่อมาจาก Small Form Factor นะครับ ไม่ใช่ Sound Effect นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเจ้าตัวนี้รองรับอะไรบ้าง ขนาดของมันนะครับเป็นแบบ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ Fully Modular Power Supply แปลว่า Power Supply ที่สามารถถอดสายออกได้ทั้งหมดเลย รองรับ พี ซี ไอ Gen ห้า นะครับ หรือ สิบหก pin connector เอ ที เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ นะครับ Smart Zero Fan นะครับผม ก็คือถ้าอุณหภูมิไม่ถึงจุดที่ร้อนพัดลมจะไม่ทำงาน เพื่อเป็นการลดเสียงรบกวนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Japanese Capacitor นะครับ คาปาทุกตัวนะครับ มาจากญี่ปุ่นทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ประกันให้ถึง เจ็ด ปีนะครับ แล้วตัวตัวนี้เป็น แปดสิบ plus ด้วย Gold นะครับ มาตรฐาน Gold เลย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใครนะครับต้องการจะประกอบเครื่องแรงๆ แล้วต้องการ power supply ที่มีคุณภาพ ตัวนี้เลยครับ ToughPower SFX นะครับ มาดูด้านข้างนะฮะ Support พี ซี ไอ Gen ห้า นะครับ กราฟิกการ์ดนะ การ์ดจอนะครับ ตระกูลซีรีส์ สี่พัน ขึ้นไปนะครับ ก็รองรับนะจ๊ะ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเขาก็จะนะโฆษณานู่นนั่นนี่ไป แล้วก็จะมาบอกว่าสายที่ให้มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะ หลังกล่อง มาเรามาแกะกล่องกัน เลือกมาให้ดูนะครับ เราก็จะพบกับเจ้าพระเอกของเรานะครับ power supply ตัวเล็กๆ น่ารักนะฮะ นี่มีพัดลมอยู่นี่หนึ่งตัวเป็นพัดลมสีดำไม่มีไฟนะครับ ด้านหลังนะก็จะเป็นช่องระบายอากาศนะครับ เสียบสาย เอ ซี แล้วก็ปุ่มปิดเปิด ฝั่งนี้ก็เขียนว่า ToughPower SFX แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เป็น ToughPower Series เอ ที เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ Power Supply เป็น แปดสิบ Plus Gold ช่องเสียบนะครับก็นี่เลย Peripheral SATA นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เออโทษที หนึ่ง สอง สาม นะครับ มีสามพอร์ตนะครับ เออ สามช่องนะฮะ ยี่สิบสี่ pin นะครับ หนึ่ง สอง นี่คู่กัน ส่วนนี้ก็คือสายสำหรับการ์ดจอนะครับ พี ซี ไอ Express Gen ห้า นะครับ หรือเราจะเรียกว่าสาย สิบหก pin มันก็จะประกอบด้วยหัวเล็ก สิบสอง นะครับ เอ้ย หัวด้านล่างนี่ สิบสอง หก สอง สิบสอง แล้วบวกข้างบนอีก สี่ นะครับ เป็น สิบหก พี ซี ไอ Express นะครับ พอร์ตเก่าก็จะมีให้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สาม ช่อง โลโก้ ที ที นะครับ สีเงินสวยงาม ตัวเล็กน่ารักจริงๆเลยบอกให้ ใครประกอบเครื่องจิ๋วๆนะ ตัวนี้คือหนึ่งตัวเลือกที่เจ๋งมากๆนะฮะ ก็จะมีใบรับประกัน มีคู่มือให้นะครับ คู่มือ คู่มือเนี่ยเขาบอกไว้ว่า ภาษาไทยก็ได้ ภาษาไทยนะครับ เจ้า Toughpower Series เนี่ย ที่เป็น เอส เอฟ เอ็กซ์ Support เอ ที เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ Power Supply นะฮะ ตัวนี้ก็จะออกมา สาม รุ่นคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพัน วัตต์นะ สายจะให้มาต่างกันนิดนึง รุ่น แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ กับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ย จะได้สาย พี ซี ไอ ฮะ แปดบวกหกบวกสอง พินเนี่ย อย่างละสอง สองหัวเท่านั้น ส่วน หนึ่งพัน วัตต์เนี่ยจะได้สี่หัวนะครับผม อันนี้คือข้อแตกต่างนะ เท่ากับว่า แปดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ คุณจะได้สายเท่ากัน ส่วน หนึ่งพัน วัตต์ คุณจะได้สายเพิ่มขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็เป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับคนที่เคสของคุณไม่ได้รองรับ power supply size เอส เอฟ เอ็กซ์ ก็ไปใส่กับ power supply size ปกติได้ อันนี้ก็ใบรับประกันอยู่นี่ Thermaltake นะครับ สายก็จะให้มาตามนี้ อันนี้ก็จะเป็น ซี พี ยู ในสองเส้นนะครับ ซี พี ยู อันนี้สาย สิบหก พินนะครับ นี่ หนึ่งเส้น สาย เอ ซี power สาย ยี่สิบสี่ พิน สาย floppy ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว พี ซี ไอ นะครับ หกบวกสอง หนึ่งเส้น สายโมเล็กหนึ่งเส้น สาย SATA สองเส้น นี่คือสิ่งที่อยู่ในกล่องทั้งหมดนะฮะ เป็นธรรมดานะครับ power supply ไซส์นี้เป็น power supply ที่ราคาสูงไม่ได้ถูกเลยแหละ ราคาในบ้านเรานะครับสำหรับเจ้าตัว หนึ่งพัน วัตต์นะ เอาอ้างอิงจาก เจ ไอ บี แล้วกันอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพัน วัตต์นะ ถ้า แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ อยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนเจ้าตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ อาจจะราคาถูกลงนิดนึงนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นราคาในประเทศไทยนะครับ ก็เอาเป็นว่าที่มีวางจำหน่ายก็คือ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ และก็ หนึ่งพัน วัตต์ สำหรับใครนะฮะที่ประกอบเครื่องเล็กนะ เครื่องเล็กผมบอกเลยนะ ราคาไม่ได้ถูกนะฮะ ทุกอย่างแพงหมดแม้กระทั่งเมนบอร์ดนะครับ ระบบระบายความร้อนต่างๆนะฮะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างสูงเลย แต่แลกมากับความกระทัดรัดนะครับ ยกพาไปไหนง่ายนั่นเองนะฮะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับในการประกอบเครื่องเล็กๆนะฮะ Thermaltake ก็จะมี power supply นะครับที่สามารถ support พี ซี ไอ ห้าจุดศูนย์ นะครับหรือ เอ ที เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายของทาง Thermaltake ทั่วประเทศเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ